นี่มันเกิดอะไรขึ้น เล่าให้พี่ฟังสิ
ถ้าพี่ไม่หวังสมบัติดาวอ่ะ จะให้พี่หวังอะไร
จะได้มีคนมาดูแลดาวด้วยอีกคน
ตอนนี้ดาวไม่เหลืออะไรแล้ว ดาวเหลือแต่พี่นะ
แล้วดาวมาหาพี่ทำไมอ่ะ พี่พูดไม่เข้าใจ หรือว่าดาวโง่กันแน่
นี่พี่แอบดูแชทหนูเหรอ
ดาว นั่งก่อนสิ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เล่าให้พี่ฟังสิ
นี่พี่พูดอะไรอะเล่าอะไรเหรอ
ดาว นี่เราก็คบกันมาหลายปีแล้วนะ เรื่องแค่เนี้ย พี่อภัยให้ได้
หนูกับเขาเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันนะพี่ มันไม่มีอะไรเลยจริง
เพื่อนงั้นเหรอ พี่เป็นผู้ชายนะ พี่รู้ ผู้ชายที่เข้าหาดาว เขาต้องการอะไรพี่ก็รู้ นี่เราคบกันมาหลายปีแล้วนะดาว
ๆ พี่อาร์ต หนูขอโทษ พี่ยกโทษให้หนูนะ
ดาวไม่ผิดหรอก พี่ผิดเอง ที่วันๆพี่เอาแต่ทำงาน ไม่มีเวลาให้ดาวเลย ดาวเป็นผู้หญิง พี่เข้าใจ
พี่ พี่รับได้จริงๆเหรอ
ถ้าเขารักดาวจริง พี่ก็รับได้ ดีออก จะได้มีคนมาดูแลดาวด้วยอีกคน แต่ พี่กลัวว่าเขาไม่รักดาวจริง กลัวว่า เขาจะมาหลอกเอาสมบัติเรา
พี่สบายใจได้เลยนะ เขาก็รักหนูเหมือนพี่นั่นแหละ
เอาอย่างนี้ไหม เรามาเล่นเกมลองใจกันดู
ยังไงเหรอพี่
เราสองคนมาแกล้งเซ็นใบหย่ากัน และดาวก็ยกสมบัติทั้งหมดให้พี่ และดาวก็ไปบอกเขา ถ้าเขายังรักดาวจริง พี่ก็พร้อมให้เขามาอยู่ด้วย
จริงเหรอพี่
จริงสิ แต่ ถ้าเขาเข้ามาเพียงแค่หวังสมบัติของเรา ดาวต้องเลิกกับเขาแล้วกลับมาอยู่กับพี่นะ พี่รอดาวอยู่เสมอ
โอเคค่ะพี่ หนูเชื่อว่าเขาอะรักหนูจริงอยู่แล้ว เขาคงไม่ได้มาหวังสมบัติเราหรอก
ไป รีบไปเตรียมเอกสารกันเถอะ
ค่ะ ที่รัก พี่รักหนูเปล่า
รักสิคะ ทำไมหนูถึงถามแบบนั้นน่ะ
หนูเลิกกับพี่อาร์แล้วนะ
จริงเหรอครับ
จริงสิ นี่ไง
ถ้าอย่างนั้น เราก็อยู่กันแบบเปิดเผยได้แล้วดิ
ค่ะพี่ งั้นพรุ่งนี้หนูไปอยู่กับพี่เลยนะ
ฮะ ดาวพูดว่าอะไรนะ ดาวจะมาอยู่กับพี่งั้นเหรอ บ้านพี่มันไกลที่ทำงานดาวอ่ะ ให้พี่ไปอยู่กับดาวดีกว่านะ ดาวจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลไง
เออคือ เพื่อที่จะหย่ากับพี่อาร์ตแล้วก็มาคบกับพี่อะ ดาวได้ยกสมบัติให้พี่อาร์ตไปหมดแล้ว ตอนนี้ดาวไม่เหลืออะไรแล้ว ดาวเหลือแต่พี่นะ
ดาวยกสมบัติให้อาร์ตหมดแล้วงั้นเหรอ งั้นก็แปลว่าดาวไม่เหลืออะไรแล้วสิ
ใช่พี่
ดาวไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆเหรอ แล้วดาวมาหาพี่ทำไมอะ
นี่พี่หมายความว่าไงอะ อย่าบอกนะ ว่าพี่หวังแค่สมบัติดาวอะ
ดาวไม่รู้จริงๆเหรอ พี่พูดไม่เข้าใจ หรือว่าดาวโง่กันแน่ ถ้าพี่ไม่หวังสมบัติดาวอ่ะ จะให้พี่หวังอะไร พี่เป็นแค่พนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดา ถ้าพี่อยากอยู่กินสบาย พี่ก็ต้องเกาะผู้หญิงอย่างเธอกินสิ
หลอกฉันอย่างนั้นเหรอ เลวจริงๆ เป็นแบบที่พี่พูดจริงด้วยอ่ะ เขาไม่ได้รักหนูเลย แต่ยังดี ที่หนูยังมีพี่อยู่
นี่เธอกลับมาทำไมอีก นี่เราหย่ากันไปแล้วนะ ในสัญญา เธอก็ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้พี่หมดแล้ว เธอไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะกลับมาบ้านหลังนี้
นี่พี่หลอกฉันเหรอ
ตลกละ เธอหลอกฉันได้ และฉันหลอกเธอบ้างไม่ได้หรือไง ฉันยอมทำงานหนัก เพื่อให้เธอใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย แต่เธอกลับหาว่า ฉันไม่มีเวลาให้ และแอบนอกใจฉัน เธอคิดว่าฉันรับได้เหรอ มันไม่มีใครหรอกที่จะรับเรื่องแบบนี้ได้ คุณออกจากชีวิตผมไปได้แล้ว
พี่อาร์ต ให้โอกาสหนูอีกครั้งนะ
ออกไป
พี่อาร์ต